สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะคะ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ กับ Saorad Channel นะคะ เหมือนเดิมค่ะ เช่นเคยค่ะ เราก็จะพาทุกท่านนะคะ ไปรับชมข้อมูลและสาระดีๆของเหรียญกษาปณ์ไทยค่ะ ที่เราใช้จ่ายอยู่ทุกวันนะคะ หยุดสังเกตสักนิดนึงนะคะ ว่าเหรียญที่เราใช้นั้นมีความพิเศษอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นก็ขอย้อนคลิปนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะ ที่เราได้บอกข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์นะคะ ที่หายากในรัชกาลที่เก้านะคะ ที่มีอยู่สิบอันดับค่ะ เราก็ได้ทยอยบอกทุกท่าน ให้ทราบกันไปบ้างแล้วนะคะ คลิปก่อนเราก็ได้เล่าสู่กันฟังนะคะ ถึงสองอันดับแรกนะคะ ของเหรียญหายากในรัชกาลที่เก้าค่ะ วันนี้เราก็จะพาทุกท่านมาพบกับอันดับที่สาม แล้วก็อันดับที่สี่ค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะขอเริ่มต้นจากอันดับที่หนึ่งก่อนเลยนะคะ เผื่อท่านใดที่ไม่ได้ชมคลิปเมื่อวานนี้นะคะ ก็จะได้เข้าใจไปพร้อมๆกันนะคะ อันดับที่หนึ่งค่ะ นั่นก็คือเหรียญห้าบาทนิกเกิลเคลือบไส้ทองแดงนะคะ เหรียญห้าบาทปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ค่ะ ด้านหลังพระเศียรเล็กนะคะ อันดับที่สองค่ะ เป็นเหรียญกระสาบสองสีราคา สิบ บาท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะคะ ซึ่งมีการผลิตออกมาแค่ หนึ่งร้อย เหรียญนะคะ อันดับที่สามค่ะ เหรียญกระสาบอลูมิเนียมบอลราคาเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ค่ะ ด้านหลังตัวหนังสือบางนะคะ อันดับที่สี่ค่ะ เหรียญกระสาบอลูมิเนียมบอลค่ะ ราคา สิบ สตางค์ค่ะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย นะคะ ด้านหลัง สิบ สตางค์หางยาวค่ะ นี่ก็คือรายละเอียดของเหรียญ สิบ อันดับหายากนะคะ ซึ่งเราก็ ซึ่งได้ ซึ่งเราก็จะทยอยบอกข้อมูลไปครั้งละ สองเหรียญนะคะ นี่ก็คือรายละเอียดและเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆค่ะ ที่ทางช่องของเรานำมาฝากทุกท่านนะคะ เพื่อจะได้เป็นแนวทางในการสะสมค่ะ เช่นเคยค่ะ เราก็จะพาทุกท่านนะคะ มาพบกับเหรียญ สิบ บาท และก็เหรียญ ห้า บาทค่ะ ซึ่งมีราคาค่อนข้างสูงค่ะ และเป็นที่เหรียญติดอันดับหายากนะคะ และก็ยอดการผลิตที่ค่อนข้างน้อยนะคะ ของเหรียญที่เราจะนำมาให้ทุกท่านได้รับชมในวันนี้นะคะ ก่อนอื่นก็ขอกำลังแรงใจจากทุกท่านเช่นเคยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งสั่น ห้ามพลาดนะคะ อย่าลืมดูคลิปให้จบค่ะ ขอบพระคุณค่ะ เช่นเคยค่ะ เราก็จะพาทุกท่านนะคะ มาพบกับเหรียญ สิบ บาท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ค่ะ เรามาดูรายละเอียดของเหรียญกันก่อนนะคะ ลักษณะของเหรียญค่ะ เป็นเหรียญกระสาบโลหะสองสี สีขาวและสีทองราคา สิบ บาท วงขอบนอกมีเฟืองจักสลับเรียบ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ ยี่สิบหก มิลลิเมตรค่ะ นี่ก็คือลักษณะของเหรียญนะคะ เรามาดูลวดลายของเหรียญค่ะ กลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ภายในวงขอบเหรียญด้านขวามีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดช ด้านซ้ายมีข้อความว่ารัชกาลเก้าค่ะ เรามาดูด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังนะคะ กลางเหรียญมีรูปพระปรางวัดอรุณ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีอักษรเบลซึ่งมีความหมายบอกราคาว่าสิบ เบื้องล่างมีเลขบอกราคา โดยมีคำว่าบาทคั่นระหว่างเลขบอกราคาดังกล่าว ด้านขวาก็มีข้อความว่าประเทศไทย ด้านซ้ายมีปีพุทธศักราชที่จะทำเหรียญว่าพศนั่นเองค่ะ ส่วนอักษรเบลที่อยู่ข้างบนนะคะ เอาไว้ใช้สำหรับคนพิการทางสายตานั่นเองค่ะ เรามาดูความสวยงามแล้วก็ความแตกต่างของเหรียญเหรียญนี้กันนะคะ ว่าทำไมถึงมีราคาสูงนะคะ เหรียญเหรียญนี้เป็นเหรียญที่สมบูรณ์นะคะ ของเหรียญปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ค่ะ สมบูรณ์ยังไงแล้วก็มีความแตกต่างจากเหรียญปีพศอื่นยังไงเรามาดูกันนะคะ เหรียญในปีนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงภูมิพลจะเรียบค่ะ และก็ตรงข้ามกับตัวนี้จะเรียบนะคะ ตรงข้ามกับคำว่ารัชกาลที่เก้านะคะ ตรงนี้จะเรียบ แต่ส่วนตรงที่อยู่ใต้เสื้อคุยแล้วก็อยู่บนพระเศียรนี้นะคะ จะมีเส้นนูนตรงขอบนิกเกิลนี้นะคะ นี่ก็คือความพิเศษของเหรียญเหรียญนี้นะคะ เราก็มาดูด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังก็เหมือนกันค่ะ ก็จะมีตรงประเทศไทยนี่เรียบค่ะ แล้วก็มาตรงนี้นะคะ ก็จะเรียบค่ะ ซึ่งเป็นเรียบตรงข้ามกันนะคะ และตรงที่มีเส้นนูนขอบนิกเกิลนะคะ ก็จะอยู่ตรงข้ามกันแบบนี้นะคะ นี่ก็คือความพิเศษของเหรียญปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะคะ นี่นะคะ ด้านหน้าตรงนี้ก็จะตรงข้ามกับตรงนี้นะคะ ก็จะเรียบนะคะ ตรงนี้ก็จะมีขอบนิกเกิลนูนขึ้นมานะคะ นี่ก็คือเหรียญ สิบ บาทค่ะ เรามาดูยอดการผลิตกันค่ะ เหรียญ สิบ บาท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัม ยอดการผลิตอยู่ที่ สองล้านหกหมื่นเหรียญค่ะ ราคาอยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะคะ ซึ่งก็ถือว่าราคานี้ไม่ได้ขี้เหร่นะคะ แพงค่ะ ถือว่าแพงนะคะ ที่เหรียญนี้นะคะมีราคาแพงนะคะ เนื่องจากยอดการผลิตน้อยค่ะ นะคะ ราคาที่เรานำมารีวิวนี้นะคะ เราไม่ได้พูดเองนะคะ เราได้ข้อมูลมาจากหนังสือเหรียญกระสาบไทยค่ะ นี่ก็คือข้อมูลของเหรียญ 10 บาท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะคะ เรามาดูอีกหนึ่งเหรียญหนึ่งอีกเหรียญหนึ่งค่ะ ที่ทุกท่านไม่ควรพลาดนะคะ นั่นก็คือ ห้า บาทนั่นเองค่ะ นี่ก็คือเหรียญ ห้า บาท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะคะ เรามาดูรายละเอียดของเหรียญกันก่อนนะคะ รายละเอียดของเหรียญนะคะ ก็กลางเหรียญก็จะมีรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ ด้านขวาก็จะมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชค่ะ ด้านซ้ายก็จะมีคำว่ารัชกาลที่เก้านะคะ เรามาดูด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังนะคะ วงในนี้ก็จะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมค่ะ กลางเหรียญก็จะเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรค่ะ นะคะ ข้างบนก็จะมี ข้อความนะคะคำว่าประเทศไทยค่ะ แล้วก็มีพศปีที่จัดทำค่ะ แล้วก็มีราคา ห้า บาทนะคะ โดยมีคำว่าบาทคั่นระหว่างเลขบอกราคาดังกล่าวนะคะ นี่ก็คือรายละเอียดนะคะ ของเหรียญ ห้า บาทค่ะ เรามาดูความพิเศษของเหรียญเหรียญนี้นะคะ เหรียญนี้นะคะจะมีความพิเศษอยู่ตรงเนื้อเกินนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ เอ่อ ให้พูดภาษาแบบที่เราเข้าใจกันนะคะ ก็คือต้นคอนี้นะคะ นะคะ สังเกตดูดีนะคะ อยู่ตรงต้นคอนี้นะคะ บางท่านอาจจะนึกภาพไม่ออกเราก็มีเหรียญมาให้เปรียบเทียบดูนะคะ ว่าเหรียญนี้ นี่นะคะ นี่คือ เนื้อเกินอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ เนื้อเกินอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ตรงต้นคอเนี่ยค่ะ แต่ว่าเหรียญนี้ที่เรามาเปรียบเทียบให้ดูนี้นะคะ ก็คือเหรียญที่ผลิตในปีเดียวกันนะคะ จะไม่มีนะคะ นี่นะคะ นี่คือเหรียญปกตินะคะ แต่เหรียญนี้นะคะ จะมีอยู่ตรงนี้นะคะ นะคะ นี่ก็คือเนื้อเกินอยู่ตรงนี้นะคะ ค่ะ เรามาดูยอดการผลิตกันค่ะ เหรียญ ห้า บาท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า กรัมค่ะ ยอดการผลิตอยู่ที่ สี่สิบสี่ล้านห้าแสนสามหมื่นเหรียญค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเหรียญนะคะ นี่ก็คือเหรียญปกตินะคะ ที่ผลิตในปีนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ก็ถือว่า ราคาสูงเหมือนกันค่ะ แต่เรามาดูเหรียญเหรียญนี้นะคะ ซึ่งมีความพิเศษอยู่ตรงที่เนื้อเกินอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงต้นคอนี้นะคะ เหรียญนี้นะคะจึงทำให้มัน มีราคาสูงขึ้นมานะคะ ราคาของเหรียญนี้จึงอยู่ที่ สามร้อย บาทต่อเหรียญนะคะ ที่มีเนื้อเกินนะคะ ที่มันที่มีเนื้อเกินอยู่ตรงต้นคอนี้นะคะ ราคาเหรียญนี้อยู่ที่ สามร้อย บาทค่ะ นี่ก็คือข้อมูลและสาระดีๆที่เรานำมาฝากทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ